ยุบสภา หยุดคุกคามประชาชน แก้รัฐธรรมนูญ สวัสดีครับ ขอความเห็นหน่อย รัฐบาลไทยโดน เฟซบุ๊ก ฟ้องด้านละเมิดมนุษยสิทธิมนุษยชนครับ มันก็เขาก็มีสิทธิ์นะครับนะ ที่จะฟ้องร้องนะ ก็คือวันนี้นะมันก็ต้องดูหลายๆเรื่องนะ เรื่องเป็นกฎหมายของอันดับแรกกฎหมายบ้านเราก่อนนะครับ แล้วก็กฎหมายที่เป็นสากลนะครับ ผมยิ่งผมก็ยังไม่ได้ติดตามนะ ผมก็ไม่สุไม่ไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะนะ ผมว่าสิ่งที่รัฐบาลทำนะครับ จะยิ่งทำให้เขานะครับ ยิ่งทำให้เขาดังยิ่งขึ้นนะครับ คือเราไม่สามารถปิดปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือนะนะ วันนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าสังคมออนไลน์นะมีอิทธิพลต่อชาวโลกนะครับ เราเป็นประเทศที่เป็นเสรีประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็จะมีการปิดกั้น มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ลำบากนะนะ ถ้าเราเป็นเผด็จการแบบ เป็นแบบประเทศจีนนี่นะครับนะ ก็ เฟซบุ๊ก เล่นไม่ได้นะครับ แต่นะครับ ผมใช้เน็ตจากเมืองไทยนะครับ สามารถเล่น Facebook ได้ตามปกตินะผมไปเที่ยวที่เมืองจีนนะครับนะ ก็เราก็มีซื้อเน็ตใช่ไหมครับ จากเมืองไทยไปนะ แต่ถ้าเราไปอย่างไปมาเลไปสิงคโปร์นะครับ หรือไปประเทศในย่านนี้นะครับ เราก็สามารถไปซื้อเน็ตที่นั่นได้ อย่างมาเลนี่เราไปซื้อที่โน่นดีกว่าถูกกว่า เร็วกว่าดีกว่าซื้อจากเมืองไทยไปนะ แต่อย่างเมืองจีนนี่เราก็ซื้อจากเน็ตจากเมืองไทยไปนะเราสามารถเล่นได้ทุกอย่าง แต่ถ้าเราไปใช้ Wi-Fi ของโรงแรม หรือใช้ซื้ออินเทอร์เน็ตเติมเงินที่นู่นนะครับ เราไม่สามารถเล่น Facebook นะครับเขามีการล็อกนะครับ แต่คนไทยเองอยู่ที่นั่นก็เล่น Facebook กันตามปกติ ที่ในคนจีนเล่นไม่ได้ เขามีแอปพลิเคชันของเขาเองนะครับนะดังนั้น บ้านเราเนี่ยครับในวันนี้นะก็พยายามจะปิดกั้นนะการเข้าถึง มีการสั่งให้ Facebook ลบข้อความอะไรต่างๆนะผมก็ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงนะครับ จริงๆแล้วใน Facebook นะครับ มีอวตารอวตารที่แยกไปหมดนะ มีการให้ร้ายโจมตีกันนะ รัฐบาลก็ไม่สามารถจับตัวได้แม้กระทั่งคนในเมืองไทยนะ นะครับ นะในสังคมคนเนี่ยในตอนนี้นะแม้กระทั่งคนที่เป็น ไอ โอ นะของรัฐบาลเอง นะที่มาโจมตีชาวบ้าน มาให้ร้ายป้ายสีคนนู้นคนนี้ มาสร้างความก่อกวนแม้กระทั่งในของผมเองครับนะ วันนี้ Facebook ผมนี่โดน ไอ โอ โจมตีมาโดยตลอด นะครับ นะมี ไอ โอ เข้ามาก่อกวนพอเช็คเข้าไปนะก็ไม่มีตัวตน มีอวตารมาเต็มไปหมดนะ รัฐบาลเองนะคนรัฐเองนะบางทียังใช้วิธีการสกปรก แต่กลับจะไปปิดกั้น นะครับ จะไปปิดกั้นเขาไปห้ามเขานะ นะ ผมก็เป็นเรื่องที่ตลกนะ วันนี้ลองสังเกตดูนะว่าคนที่โจมตีคนอื่นบน Facebook เนี่ย เราไปแจ้งความดำเนินคดีตามตัวไม่เจอครับ แต่ถ้าเป็น คนดังคนมีชื่อเสียงนะ หรือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะสามารถตามเจอตลกเลยนะ ถึงแม้ว่าเขาจะใช้ชื่อปลอมนะแต่ถ้าเป็นชาวบ้านไปแจ้งความนะ ตามตัวไม่เจอ อืม ผมก็เลยว่าบ้านเรามันก็ไม่มีมาตรฐานนะ แต่พอวันนี้นะมีคนที่ใช้ Facebook จากต่างประเทศมา ทำอะไรเขาไม่ได้ ก็ไปปิดกั้น นะครับ ก็ไม่รู้ผมก็ไม่มีความเห็นดีกว่านะ ก็เราจะดูที่ว่าสงครามครั้งนี้นะครับ ว่ารัฐบาลจะแพ้ หรือว่า Facebook จะแพ้ เราก็ต้องลองดูก่อนวันนี้เรากำลังเล่นกับ แอปพลิเคชันที่มีคนใช้มาก อันดับต้นๆของโลก นะครับแต่โอเคละประชากรประเทศไทยก็ถือว่าเป็นคนที่ใช้ Facebook ติดอันดับโลกเหมือนกัน นะครับ ในที่บ้านเราไม่ได้มีแอปพลิเคชันเป็นของเราเองเราไม่มีโปรแกรมอะไรเป็นของเราเองเลยครับ ส่วนใหญ่เราก็ที่ฮิตๆกันเนี่ยก็เป็นของต่างประเทศทั้งสิ้น นะครับ เราไม่มีผู้ให้บริการเราไม่เคยส่งเสริมและไม่เคยพัฒนาอะไรเลย นะครับแม้กระทั่งโปรแกรมที่เป็นของเราเองยังแทบจะไม่ค่อยมีให้ใช้ เราก็ต้องพึ่งพาต่างชาติมาโดยตลอด วันนี้นะบริษัท Facebook เอ่ย Google นะครับ ไลน์ นะ TikTok อะไรพวกนี้นะเขา กลายเป็นบริษัทที่ทำเงินอย่างมหาศาลนะ ใช่ไหมครับ เป็นเอกชนทำด้วยนะครับ มีคนใช้ก็สร้างรายได้เป็นแสนแสนล้านนะครับ ใช่ไหม แต่เรากลับ ไปใช้ความใจแคบของเรานะ ที่จะไปปิดกั้นไปทะเลาะเขา จะไปห้ามเขา จะไปสั่งเขา นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าโดย หลักการแล้วเนี่ยนะ การป้องกันการละเมิดกฎหมายประเทศเรามันดีขนาดไหน มีการใช้อย่างเสมอภาคหรือเปล่า หรือเป็นการเลือกปฏิบัติ ใช่ไหมครับวันนี้ประชาชนโดนคุกคามโดย ไอ โอ เนี่ย รัฐบาลก็ปล่อยให้มีเกิดขึ้น มีคนใช้ Facebook โจมตีกัน ล่อลวงกัน กลั่นแกล้งกัน ประชาชนไปแจ้งความดำเนินคดีก็ไม่สามารถสืบจับได้นะมีปอทนะครับ มีปราบปรามอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ สังเกตดูว่ามีคนไปแจ้งความก็ไม่สามารถทำอะไรได้ก็แค่รับแจ้งความไว้แล้วก็หาตัวไม่เจอ แต่ในที่จะเป็นการกระทำความผิดต่อรัฐ กลับตามเจอแล้ววันนี้พอ มีประเด็นบางอย่าง ก็พยายามจะไปบังคับเขาอีก ก็ตลกดีเนาะตลกดีนะรัฐบาลประเทศนี้ ทำไมไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ เรือดำน้ำเซินเจิ้นนะโอเคพูดเรื่องเรือดำน้ำนะวันนี้นะก็เราคงเห็นนะว่ามีบริษัทโบอิ้งนะครับ บริษัทโบอิ้งแล้วก็บริษัทของ รัสเซียนะ เขาไม่ได้ใช้เรือดำน้ำที่มีคนขับไปแล้ว เทคโนโลยีของการใช้เรือดำน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่ล้าสมัยนะเออลืมว่าจะเล่าเรื่องนี้ฟังนะมานะวันนี้ก็ได้คุยเรื่องเรือดำน้ำว่าวันนี้นะ กองทัพนะครับ ของประเทศที่เป็นมหาอำนาจเนี่ย ทิศทางเขานะครับจะเป็นกองทัพที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ ใช้ อากาศยาน นะครับที่ไร้คนขับ นะครับใช้โดรน ที่มีการควบคุมระยะไกล นะครับใช้บังคับโดยดาวเทียม ใช้ จี พี เอส นำทาง นะครับ ซึ่งมันพัฒนาไปไกลมากแล้ว นะครับวันนี้นะครับเครื่องบินที่มีคนขับเนี่ย นะครับ สิ้นเปลืองแพงมีขนาดที่ใหญ่ นะครับ แต่ว่าเครื่องบินที่ไม่มีคนขับ เป็นขนาดที่กระทัดรัด นะครับแล้วก็บรรจุ อาวุธยุทโธปกรณ์ได้เยอะกว่า และก็มีความรวดเร็วกว่า ปลอดภัยกว่า แม่นยำกว่า และ ไม่ปอดแหกด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเครื่องบินโดนยิงตกเนี่ยไม่มีใครตาย นะครับ อ่า ไม่มีใครตายนะครับมันก็แค่เครื่องยนต์พังไปเท่านั้นเองครับแต่การที่เครื่องบินต้องมีคนขับเนี่ยมันคือหนึ่งชีวิต หรือสองชีวิตที่อยู่ในเครื่องบินจะต้องตาย ในกรณีที่ถูกยิงตกเห็นไหมครับ วันนี้นะมี รัสเซียนะครับก็สร้าง โดรนนะเป็นโดรนดำน้ำนะครับไม่ใช่โดรนบนอากาศนะครับ แล้วก็ทดสอบมาแล้วนะมีขนาดที่เล็กเคลื่อนที่ได้เร็วมีความคล่องตัว สามารถหลีกเลี่ยงการทำลายได้ในขณะที่เรือดำน้ำนี่มีคนต้องมีพลเรือประจำเรือนะครับนะครับ ลำใหญ่ เถอะทะลงทุนสูง นะครับ ตรวจจับได้ง่าย แต่การเป็นโดรนดำน้ำนี่มีขนาดที่เล็กลงเยอะเลยแล้วก็ ต้นทุนการผลิตถูกมาก ราคาแค่ประมาณสักสี่ห้าร้อยล้าน นะไม่ถึงหมื่นล้านนะ โดรนต่อลำเนี่ยครับโดรนดำน้ำนี่ลำหนึ่งประมาณสี่ สี่ห้าร้อยล้านเท่านั้นเองนะครับ อืม เห็นไหมนี่คือเทคโนโลยีที่กำลังไปนะแล้วก็บริษัทโบอิ้งเองนะครับบริษัทโบอิ้งนะครับ ก็กำลังผลิตโดรนประเภทนี้อยู่ เป็นโดรนที่ไร้คนขับแต่เป็นโดรนดำน้ำ เห็นไหมครับเทคโนโลยีมันไปไกลแม้นั่งมียานเกาะ นะครับที่ไม่มีคนขับอีกเหมือนกัน สงครามในยุคข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นสงครามที่ไม่ได้ใช้คนนะมันสู้กันในเทคโนโลยีนะ วันนี้ถ้าเกิดทหารไทยจะรบเนี่ยเราจะรบกับหุ่นยนต์นะ ถ้าเรารบกับประเทศเพื่อนบ้านก็โอเคเราก็ล้าสมัยเหมือนกันก็ใช้คนนะ แต่ถ้าเรารบกับประเทศมหาอำนาจนี่เขามาเราต้องรบกับหุ่นยนต์นะครับ ที่ดูครับเราต้องเอาคนนะ เอา อาวุธ แนวโอแฟชั่นนะครับ นะไปสู้กับ อาวุธที่เป็น modern นะครับ คุณลองเห็นว่านี้มีหุ่นยนต์นะครับองครักษ์นะครับของกษัตริย์ประเทศนึงครับ ที่ใช้บอดี้การ์ดเป็นหุ่นยนต์นะ ติดปืนกลเดิน ตามทุกฝีก้าวนะครับ เป็นหุ่นยนต์เดินเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว เห็นไหมครับ เห็นไหม แล้วโลกมันก้าวไปเราเห็นหุ่นยนต์ที่สามารถนั่งบางทีคนไม่รู้เลยว่านั่นคือหุ่นยนต์นะครับทำเหมือนมนุษย์มากพูดจาสื่อสารได้ นะครับมีหุ่นยนต์ร้องเพลงนั้นวันนี้ โลกข้างหน้าเนี่ยมันจะสู้กันในหุ่นยนต์นะ แต่รัฐบาลเราเนี่ยยังอยากได้เรือดำน้ำ แล้วราคาก็ว่า หาว่าถูกนะซึ่ง เขากำลังจะเลิกใช้กันแล้วนะ แต่เรากำลังอยากได้ และสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่หายากนะใครพิมพ์ก็มาใน Google ก็รู้แล้ววันนี้เทคโนโลยีไปถึงขนาดนี้กันแล้ว แต่รัฐบาลเรายังอยากจะได้เรือดำน้ำ ซื้อหนึ่งแถมสอง <laughs> หรือซื้อสองแถมหนึ่งก็ไม่รู้ นะครับ แล้วต้องใช้คนแล้วขณะที่ทะเลเราเนี่ย แม่งก็ตื้นเขินนะครับ นะครับเอาเรือมา แม่งมาจอดหลบในอ่าวไทยก็มึงเอ้ย ข้าศึกบุกมามึงไม่ทันได้ออกจากพ้นอ่าวไทยอ่ะโดนถล่ม เรียบร้อยก่อนใช่ไหมครับเครื่องบินแม่งมามึงเห็นโอ้โหเรือมึงจอดอยู่ตรงนี้พอดีนะ มึงจมอยู่ประมาณแค่สี่สิบห้าสิบเมตรเนี่ยโอ้โห จรวดแม่งยิงลงไปถึงอยู่แล้วโดนอยู่แล้วนะครับ นี่ไง แต่ถ้าเรามีเรือดำน้ำที่เป็นโดรนนะโหในอ่าวไทยสบายเลยตอนนี้น้ำลึกสี่สิบเมตร เพราะเรือมันความยาวนะโดรนแค่ประมาณสิบห้าเมตรเองความยาวนะครับ ขนาดของโดรนสิบห้าเมตรเอง นะครับ แต่ถ้าเป็นเรือดำน้ำเนี่ยสี่สิบห้าสิบเมตรมันคำเบิ่มเลยนะต้องมีคนเข้าไปนั่งอยู่ข้างในใช้พลังงานก็สูง ต้องมีการฝึกต้องมีการซ่อมบำรุงเยอะแยะหมดเลย อันนี้เป็นโดรนที่แบบถึงเวลาโยนลงน้ำปุ๊บแม่งบังคับวิทยุเลยนะ อืม เห็นไหม ก็เลยเออ หนักใจนะครับ กับการที่มีผู้นำประเทศมีทหารแก่ๆ
กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมด